เนื่องด้วยเดือนนี้นะครับผมเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับผมแล้วก็เพิ่งผ่านวันแม่มาเนี่ยไม่กี่วันนะครับผมผมกับแพรเนี่ยก็เลยร่วมมือกันทำเซอร์ไพรส์สุดน่ารักนี้ให้กับแม่นะครับผมโดยการเปลี่ยนห้องนอนของแม่ให้เป็นห้องครัวในฝัน ใช่แล้วครับฟังไม่ผิดแล้วครับผมผมจะยกห้องครัวมาไว้บนห้องนอนของแม่เจตนาของผมเนี่ยเพื่ออยากให้แม่เนี่ยได้ทำอาหารหรือว่าทำอะไรได้สะดวกขึ้นแม่จะได้ทำอาหารโดยที่ไม่ต้องลงไปชั้นล่างหรือว่าลงไปห้องครัวให้มันเหน็ดเหนื่อยครั้งนี้มาดูกันนะครับผมว่าความเป็นศรีธนญชัยของลูกที่มีต่อแม่เนี่ยมันจะทำให้แม่ดีใจหรือว่าจะบ่นลูกกันแน่ครับผมไปดูกันเลย let's go
อุ้ยอุ้ย พี่เดี๋ยวลูกออก
ลูกอ่อนลูกอ่อนกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงของชาว RAKHANG ทุกๆคนนะครับวันนี้มีผมเบลจาก RAKHANG Channel นะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดนะครับวันนี้ก็คือว่า ทุกคนได้ดูคลิปที่แล้วไหมแพรเห็นคลิปที่แล้วของแม่ไหมล่าสุดนี้เลยมั้งใช่ป่าวะไอ
อ๋อคลิปที่แม่ทำน้ำยาตีนไก่
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่คลิปแม่วันนั้นแม่เขาเปลี่ยนครัวเออเขาเปลี่ยนบาร์บาร์ของพี่เป็นครัวของเขาเครื่องดื่มหนูอะแม่ทำหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แม่ว่ามันสวยดีนะลูกแม่ว่ามันสวยดีนะลูก
วันนี้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะมาเอาคืนแม่มั่งเดี๋ยววันนี้ผมจะยกเครื่องครัวทุกอย่างจะไปจัดห้องแม่ให้เป็นห้องครัวในฝันของผมคือเอาคืนแม่บ้างจะมาดูกันว่าแม่จะบ่นว่าอะไรแม่จะกล้าบ่นไหม
ใช่เหรอ ในห้องนอนแม่นะ
ห้องนอนแม่เลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างไมโครเวฟโต๊ะกินข้าวขึ้นไปตั้งไปให้แบบหม้อหุงข้าวคือกินข้าวบนห้องแม่คือจะแบบทำเป็นแบบห้องเขาเรียกอะไรห้องอาหารอะเขาเรียกอะไรนะเออห้องอาหารแหละแล้วก็มีห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละครัวห้องครัวอะไรอย่างนี้
จะมาดูกันว่าวันนี้แม่เขาจะบ่นอะไรลูกหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ก็คือว่าเขาอะกำลังตัดคลิปอยู่ที่สตูนะครับผม
ใช่แม่อยู่สตูเมื่อกี้หนูเพิ่งเดินมา
โอเคก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันช่วยพี่ด้วยโหเดินไหวเพราะว่าขึ้นบันไดอะ
เดี๋ยวหนูไปรอทีเดียวเลยอะ
ได้หนูรอกินข้าวพี่ได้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 
เดี๋ยวช่วยจัด แต่ว่าขึ้นขึ้นลงพี่ต้องขึ้นลงเองนะ
ช่วยจัด โหแล้วอยู่กันสองคนนะเหมือนเหมือนแกล้งตัวเองไงไม่รู้
คือไม่ห้องแม่ ใช่
เพราะว่าต้องยกของขึ้นไปห้องแม่อยู่ชั้นบนไงทุกคน
น้องอายไง
อ่ะช่วยพี่นะน้อง
ก็ได้ก็ได้
ไปเถอะเดี๋ยวแม่ตัดคลิปเสร็จก่อน หนูว่าหนูจะไม่ช่วยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรโดนด่า
เอาตะกร้ามาให้แล้วแต่พี่ต้องขนเองนะ
เราจะโดน เราจะโดนด่าไปด้วยกัน yes yeah I yeah
แม่เขาไม่ว่าหนูหรอก
ไม่จริงหรอก
แม่เขาจะว่าพี่นั่นแหละ
อย่างแรกเลยที่พี่จะเอาไปคือเอานี่ออกก่อน
เอาอะไร
โอ้ถ้าถ้าแตกล้มปุ๊บมันตกกันไม่ต้องทำกันคอนเทนต์
เนี่ย
เรื่องนี้ไป ครัวในฝันเขา อันนี้คือน้ำจิ้มน้ำปลาร้าอะไรแม่
เออน้ำจิ้มอะไรสักอย่างแม่เขาซื้อมา
เอาโต๊ะกินข้าวไปด้วยนะพี่จะไปจัดแบบที่เป็นโต๊ะกินข้าว
หัว อ๋อโต๊ะเล็กใช่ไหม
เออไมโครเวฟ
คิดว่าจะเอาโต๊ะเล็กไปอุ้ยวันนั้นแม่เขาเอาหม้อด้วยนะ
เฮ้ยเราต้องเอาหม้อไป
หม้อตะหลิวใช่ไหมโคกด้วย
หม้อครก ใช่กระทะเอาหมดอ่ะ
ไม่หม้อนี้หม้อนี้
หม้อนึงธรรมดาไปสำหรับพี่ พี่ต้องหม้อข้าว
นึกถึงตอนเก็บด้วยนะ
ฮะ
เหมือนหางานให้ตัวเองเหมือนว่างอ่ะเหมือนไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ย
อย่าอย่า อย่าคิดเช่นนั้นดิ
มีแม่ด้วยนะ
มาเอาหม้อมา โอ้ ห้องแม่พี่ไม่เคยเข้ามาเลยนะเนี่ย ลูกจะขออาราธนาเครื่องใช้ในครัว มาเป็นเนี่ยเห็นไหมเหมือนแกล้งตัวเองจริงๆพ่อจริงๆถ้าพี่เอาของเขาลงเขาจะโกรธไหม
เขายังเอาของพี่ลงเลย
แม่ฟังน้องอายนะ
ขอวันเดียวเอง
โอ้ยตกใจ
เอาเลยโอ้โห
ไหนบอกไม่ขึ้นอะไร
ขึ้นรอบเดียวนะ
หลายรอบดิ
อุ้ยไป
ที่กินข้าวอันนี้เสียบปลั๊กไง
ไม่น่ารอด
โอ้โหยังเหมาะอ่ะ
บอกว่า
ยังเหมาะดูดิ
หรือว่าจริงเขาเกิดมาเพื่อการแขวนหม้อวะ
ใช่จริงๆเอามาลงไปใช้ก็เหมาะดีนะ
เออ
ประหยัดพื้นที่ด้วย
ถ้าแม่ขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างเกมจบ
ถ้าขึ้นมาตอนนี้ก็จบอ่ะ
โอ้โห
เก
เหมาะมาก
บอก
แต่จริงๆอ่ะมันคือความหวังดีนะ
ตัวอ๋อแม่จะได้ไม่ต้องลง
ใช่ ใช่คนที่อายุเยอะๆแล้วต้องขึ้นลงบันไดอย่างเงี้ยคือเขาจะเหนื่อยทุกคนคือ
พี่หนูนึกถึงใครรู้ปะ
ถึงใคร
นึกถึงแม่หนูอ่ะ
ทำไม
ก็แม่หนูนอนในครัวเมื่อก่อนอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
เหตุผลพ่อแม่
แต่เอ้ยแต่หนูว่าถ้าไปจ่ายให้แม่หนูหนูว่าแม่หนูชอบว่ะ
เหรอ
เออถ้าเกิดว่าเอาตรงเอาเตาแบบว่า ขึ้นมาได้อ่ะเออเอาเตาแก๊สเตาเกิดขึ้นมาได้ปะเราอ่ะ
เตาแก๊สได้แต่เตาเกิดไม่แน่ใจ
หัวเราะลูกจะคลอดอ่ะ
โหพี่ perfect มาก
แม่ต้องรักเรา
ใช่
แม่ต้องภูมิใจที่มีลูกอย่างหนูแม่ต้องรู้สึกหลงรักลูกชายเป็นพิเศษที่ปฏิบัติให้แม่ดี
แค่นี้เหรอ โต๊ะโต๊ะ
ใช่
โต๊ะกินข้าวจานยังไม่เอามาเลย
ใช่โต๊ะกินข้าวด้วยจานด้วยอะไรด้วยไปลงไปเลยต่อ let's go
เอาตะกร้าไปเอาตะกร้า โต๊ะกินข้าวแล้วเหรอ
เฮ้ยพอจะเอาโต๊ะใหญ่มามันไม่ได้ห้องแม่มันน้อย
หุย โหโต๊ะใหญ่ไม่ได้อะนี่ยก
ก็ถือว่าโอเคนะ แม่จะต้องภูมิใจในตัวลูกแม่จะต้องรู้ว่าลูกรู้ใจแล้วก็
ไม่แล้ววันเพิ่งผ่านวันแม่มาเมื่อวานนะ
ใช่
แต่วันนี้
แม่ครับแห่งชาติ
<laughs> สุขสันต์วันแม่
สุขสันต์วันแม่นะครับเพิ่งผ่านวันแม่มาเบลอยากให้แม่รู้สึกว่าเบลรักแม่ขนาดไหนและแม่ต้องภูมิใจในตัวเบลมากๆที่เมื่อเบลโตแล้วและเบลไม่เคยแบบรู้สึกว่า ไม่รู้ใจแม่เลยหรือทอดทิ้งแม่เลยแม่จะต้องรู้สึกภูมิใจในตัวลูกคนนี้มากๆรู้สึกดีจังเลย
เตรียมโต๊ะกินข้าวไว้ให้ด้วยนะ ดินเนอร์อะ อะไรอีกอะโอ้โหกระทะ
ไมโครเวฟเอาไหม
อุ้ยยกไหวเหรอ
จับบู
เฮ้ยดีแล้วเห็นน้องอายในคลิปอะ แม่เขาจะได้รู้ว่าน้องอายก็ช่วยเราด้วยไงโคกโอ้โหครกใหม่ด้วยเหลืออย่างหนึ่งที่เราขึ้นไม่ได้เนี่ยเราอะตู้เย็น
อะไรอ่ะ เออเอาเอา
โอ้ยชนมีอะไรอีกกระทะ แขวนได้ไหม
มีแล้ว
โอ้โห มาได้จริงนี่นี่วางมานี่น้องไอ
พี่มีความสุขอะที่รู้ว่าแม่เขาจะต้องรู้ว่าพี่ทำเพื่อเขามากมาย
มามาไมโครเวฟมาพร้อมระวังร่วงนะตั้งกึ่งกลางปะ เออตรงนั้นตรงนั้นโอเคเฮ้ยมุมนี้ดีนะเนี่ย
ดีปะ
ดี
เวลาแบบแม่ตื่นมา อยากกินอะไรทำ
<laughs>
เดี๋ยวก็เดี๋ยวกระทะไฟฟ้าขึ้นมา เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันวันแม่นะครับผมก็ผมขอให้แม่ผมมีความสุขแล้วก็
นี่คือของขวัญใช่ไหม
นี่คือของขวัญจากลูกที่ตั้งใจมากๆทำเพื่อแม่และนี่ก็คือสิ่งที่ลูกอยากจะเซอร์ไพรส์ให้แม่แล้วก็ลูกมีความภูมิใจมากๆที่เกิดมาเป็นลูกแม่ลูกไม่เคยเสียใจเลยแม่เลี้ยงดูลูกยังไงลูกก็จะตอบแทนแม่แบบนั้น มีความสุขมากๆนะครับแม่
ตั้งกล้องกัน
โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วถ้าเกิดแม่ตัดเสร็จถ้ามันดึกเกินไปเดี๋ยวพี่อาจจะให้รอให้ให้น้องอายไปเรียกแม่มาแล้วแบบว่าพี่เบลเขาเรียกแม่
เผื่อแม่เข้ามาดึกเกิน
เออเผื่อแม่เขามาดึกเกินเดี๋ยวพี่แอบตั้งกล้องไว้ ไปดูเลชั่นแม่กัน let's go
มีอีกอย่างนึง แม่เขาชอบกินตอนเช้าแม่เขาจะได้ไม่ต้องลงไปชงไง
คือ
คอลลาเจนไง
อาชีเหรอ
เออแม่เขากินตลอดเลยทั้งก่อนนอนตอนเช้าอะไรเงี้ยเขาบอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องลงมาชงแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ ใช่เจ๋วมาก
เจ๋วปะ
เจ๋วมากทุกคนผมว่าเราควรได้ เราควรได้รับรางวัลลูกกตัญญูแล้วก็ลูกกตัญญูดีเด่นในปีนี้นะ
อันนี้ลูกกตัญญูอันนี้ลูกสะใภ้ดีเด่นไงเออช่วยจัดแบบของให้แม่ขนาดนี้ว่ายังไงแม่ก็ชอบเพราะว่าแม่เขาเป็นคนทำกับข้าวทุกวันแม่เขาชอบไง
ใช่ใช่ใช่ แม่ต้องภูมิใจน้องอาย ไป ไปเรียกแม่ให้พี่เดี๋ยวพี่รออยู่บนห้องเออเรียกเลย ไปรอบนห้องกินอะไรแล้วเนี่ย
จริงหิวอ่ะ
อืมหิวยัง เดี๋ยวลำบากตอนรถนะ คนผมว่าเราควรได้ เราควรได้รับรางวัลลูกกตัญญูแล้วก็ลูกกตัญญูดีเด่นในปีนี้นะ
อันนี้ลูกกตัญญูอันนี้ลูกสะใภ้ดีเด่นไงเออช่วยจัดแบบ
ใช่ใช่ใช่
เบล เบล เบล
ครับแม่
ใครทำอะไร
เซอร์ไพรส์
เบลทำแบบนี้ไม่ได้นะทำไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้
สุข สุขสันต์วันแม่ครับแม่ เซอร์ไพรส์ บอกความภาคภูมิใจที่มีต่อลูกหน่อยแม่ต้องรักหนูแม่ต้องแม่ต้องชอบ
อะไรเนี่ย ไปทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่า
เอาคืนใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้การเอาคืนแม่
มันคืออะไร
มันคือ
ของขวัญวันแม่
ของขวัญวันแม่ของคือสุขสันต์วันแม่ของขวัญวันที่หนูตั้งใจทำให้แม่เดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งวันแม่สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือหนูคิดไว้แล้วหนูรู้แล้วว่าแม่จะต้องชอบแม่จะต้องรักลูกคนนี้มากขึ้นแน่ๆ
เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหนึ่งหนูรู้ใจแม่มากขึ้นคนเป็นแม่ยิ่งอายุเยอะมากขึ้น
อือฮึ
การใช้ชีวิตก็อาจจะยิ่งลำบากขึ้นเพราะว่านั้นหนูก็เลยคิดว่าการที่เอาเครื่องครัวเอาที่กินข้าวทุกสิ่งทุกอย่างมาบริการแล้วก็มาไว้ในห้องนอนของแม่
มันจะสะดวกกับแม่
มันคือการทำให้แม่รู้สึกสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เหมือนเดลิเวอรี่ไงแม่
แม่ยังไม่ แม่ยังไม่ถึงยายนะ
ใช่
<laughs> ต้องมีอะไรรอบตัวขนาดนั้น
แม่ข้อดีคือเราทำไว้ก่อนเราทำไว้ก่อนไม่ใช่เผื่ออะไรคือวันที่แม่แบบว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ววันนี้ลูกกินข้าวไม่ไหวแล้วไม่ต้องถึงขั้นแก่ขนาดนั้นแล้วเข้าใจไหมแม่ไม่ต้องรอให้อายุเยอะกว่านั้นลูกทำให้แม่เพราะความภาคภูมิใจแล้วว่าเนี่ย
เผื่อก่อน
เหตุผลเยอะนะ
รู้ใจใช่แม่ลองดูรอบตัวแม่ดิ
มันสะดวกหมดเลยนะแม่สมมุติว่านี่นี่สมมุติว่าแม่หิวอะมาก
ต่อไปนะ
มีหนูมีการน้ำร้อนมาให้แม่
ถูกนี่
แล้วก็มีนี่มีผักกาดดอง
ใช่
อันนี้สำเร็จรูปเลยนะแม่แม่แบบนี่สมมติแม่อยากกินส้มตำ
ใช่ ปั๊บ
นี่มีมะนาวด้วย
ถามฉันว่าทำแล้วฉันชอบไหมฉันชอบแบบนี้ไหม
แม่ไม่ได้ชอบแบบนี้
มีน้ำปลาร้ามีน้ำปลาร้าด้วย
แม่ไม่ได้ชอบแบบนี้แสดงว่าแม่ชอบแบบเตาแก๊สอยู่ตรงนี้
เออ
เฮ้ยอย่านะ
หรือจะไปเอาเตาแก๊ส
เพราะว่ามันใกล้หน้าต่างเปิดปุ๊บมันจะได้ระบายออก
เออ
โอ๊ยอะไรของเธอเนี่ย
เหมือนหอพักไงหอพักนักเรียนอ่ะ
ให้คะแนนความรักลูกในการรู้ใจเต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้สิบเอ็ดไง
โอ้โห
รักรักเกิน รักเกิน
อ๋อรักเกิน
จริงวะ
เออ
มาหุงข้าวเดี๋ยวหนูอุ่นข้าวนะนั่งกินนั่งกินข้าวกันตรงนี้ดีกว่าแม่
ไม่ต้อง ไปขนไปเก็บใครเอามาเอาไปเก็บที่เดิมเดี๋ยวนี้
เฮ้ยแม่ หนูเสียใจนะแม่พูดแบบเนี้ย
แม่หนูขนไม่ไหวหนูท้อง หนูเดินไม่ไหวค่ะแม่
แม่เดี๋ยวเราต้องต้องกินข้าวกันเพื่อเฉลิมฉลองให้กับ
ไม่กินแล้ว
ใช่ไหม
ความภาคภูมิใจ
ลดความอ้วนไม่กิน
อ๋อแม่ลดความอ้วน
ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ย
อ๋อแม่ลดความอ้วนอยู่ แม่แล้วก็หนูหนูมีแผนนะเดี๋ยวน้ำดื่มจะวางเรียงตรงนี้
ไม่ต้องแมวอะไร
ครบเลย
เพราะว่าครบเลย
มา เอาไปที่
ตู้เย็น
ปัจจัย
เอาไปที่หรือ
ตู้เย็น
ปัจจัยแปด ปัจจัยที่เกินเกินเข้ามา
อ๋อเกินปกติจะพกไป
ใช่หนูยกให้
นี่รบกวนแม่เลยแม่เผื่อแม่กินข้าวเย็น
แม่พักผ่อนนะแล้วก็กินข้าวกินอะไรด้วยทุกอย่างมีหมดบนหัวเตียงแม่แล้วนะ
แล้วก็มีเนี่ยแม่ที่แม่สั่งมาหนูเอามาให้เลย
จำไว้
แม่ภาคภูมิใจในตัวลูก
จำไว้
แม่ให้สิบเอ็ดคะแนนอะ
หนูดีใจที่แม่ที่แม่แบบชอบเซอร์ไพรส์ของหนู ขอให้แม่มีความสุขนะ
จำไว้จำไว้จำไว้ทำแม่ไว้อะจำไว้จำไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาคืน
เอาคืนเหรอเนี่ย
บาปะ
มันแสบจริงๆมันร้ายกาจมันเล่นตอนทีเผลอ
ผลอยู่นะ
วนอยู่ เขาบ่นเหมือนกัน
มาขนออกไปกันให้หมดเลย เร็ว
รอบนี้เราลอง
โอ้ยหัวจะปวดอีกแล้วดูสิเนี่ย
บ่นอะไรไม่รู้
นี่ฉันจะไปไลฟ์สดขายเสื้อผงเสื้อผ้าฉันดูดูมันมันซ้อนแผนฉันอีก
ทิ้งไว้สักประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง เขาอาจจะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ เราอาจจะคิดเองว่าเขาไม่ชอบ
ดูสิเนี่ยใครว่าใครมันช่วยขนมาวะเนี่ยดูมันทำกันหม้อไห <laughs> เดี๋ยวมาอยู่ในห้องฉันหมดแล้วเนี่ย
เขาอาจกำลังแบบอ่ะมาลูกมามากินนั่งกินข้าวกันนะก็เป็นได้
เหนื่อยใจ
แม่ภาคภูมิใจในตัวลูก หนึ่งสองมีเก้าอี้ใช่ไหมสามนั่งตรงขอบเตียงสี่นั่งตรงขอบนี้ดันทีวีให้สุด
มาขนกันเร็วไปไหนกันหมด
นั่งได้สี่คน
เร็ว
แม่เอาอะไรครับเดี๋ยวไปเอาเอาไอ้นี่เดี๋ยวไปเอากับข้าวขึ้นมาตั้งโต๊ะให้
เลิก เลิกเลิกมาขนมาขนเดี๋ยวนี้
เฮ้ยอ๋อขนขึ้น แม่ไม่ชอบในสิ่งที่ลูกทำให้เหรอ
โอ๊ยทำไมเนี่ย
แม่ถามถามความรู้สึกแม่หน่อยรู้สึกยังไงบ้าง
ฉันยังไม่ถึงขนาดนั้นฉันยังเดินลงขึ้นบันไดไหวอยู่
แม่ชอบไหมแบบเนี้ย
ไม่ชอบ
เหมือนกันเลย แม่เอาแม่เอาอันนั้นไว้ตรงตรงตู้หนูอะตู้สันทนาการหนูอะเหมือนกันเลยหนูเลยจัดให้แม่บ้างเซอร์ไพรส์แม่บ้างเหมือนแม่จะชอบ
ไม่เอา
เอาคืนแม่ เอฟ ซี ขอมา
ไม่เชื่อหรอกเอฟ
เชื่อจริงๆอ้าวเอาแบบนี้
ซี ที่ไหนเขาจะเอาแบบนี้ เอฟ ซี เขาก็จะให้แม่แกล้งเบลไม่ใช่เบลมาแกล้งแม่
นี่เขาชอบแบบนี้ใช่ไหมทุกคนคอมเมนต์มาว่าให้ชอบให้ผมแกล้งแม่หรือชอบให้แม่แกล้งผม
ไม่ชอบไม่ใช่ไม่ใช่ ชอบให้แม่แกล้ง
ไม่แม่ก็มีช่องแม่เราก็มีช่องเราก็แกล้งเออก็แกล้งได้ไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่
ใครใครเผลอว่างั้นเถอะ
ใช่ใครเผลอต่อไปนี้ไปไหนออกไปไหนมาไหนล็อกประตูด้วย
ใช่
กุญแจไปด้วยเอาไว้ดู
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เผลอเลยแค่ไปตัดงานเองเออก็เล่นกันแล้วอะ
โอเคหยอกเฉยๆครับทุกคนก็วันนี้เอามาแบบกรุบกริบนะแม่อันนี้ยังแค่เบาๆนะอันนี้ถ้าเกิดแม่รู้จัก RAKHANG ของจริงเนี่ยคือยิ่งกว่านี้นะ ไม่โอเคฝากกดไลค์กด subscribe แล้วกดติดตามช่องแม่ด้วยช่องนุอายด้วยช่องทุกๆคนเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแม่เก็บให้หนูด้วยหนูเหนื่อยนะ หนูขนเหนื่อยจังเลย
ใครถือกล้องอะมาเก็บ